มาประกอบเครื่องกันครับผม อัปเดต ยี่สิบ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อัปเดต อัปเดต อัปเดตทุกวันนะโอ้โห เฮ้ อัปเดตเลยมากมายอ้าว อันนี้เก็บไปเลย เดี๋ยวเราใช้นมของครับผม ตัวนี้เป็น Flair Plus นะฮะ ก็ไฮโซอยู่แล้ว อย่างแรกเลยก็ เอาเครื่องมันออกมาก่อนนะครับ นี่สายไฟไว้ที่หลังได้ นี่ เราใช้โฟมของมันเป็นตัวฐานแทนแผ่นรองยางเลย อ่ะ ถอดเอาเกจมันออกมา เงียบ ใส่มันอย่างนี้นะครับ วิธีการใส่ ใส่เข้าไปเลย หมุนให้สุดนะครับ หรือสุดแล้ว บิดกลับมาสองรอบ หนึ่ง สอง นะครับผม เพื่อไม่ให้ยางมันไปอุดรูตรงเหมือนตรงน็อตอ่ะ แล้วมันบีบไม่ให้แรงดันมันเข้าไปนะครับ อ่า เรามีอุปกรณ์นี้นะครับ เราเปิดเข้ามาอย่างนี้เลย ใช้ไขควงมันนะฮะ วางไว้ก่อน ล็อกตรงนี้ให้ดีครับ ให้มันแก๊กตรงกลางเนาะ แก๊กกลางนะครับ ดูครับ แก๊บ แกล็บแล้วนะครับผม ล็อกเลยครับผม ต้องล็อกนะฮะ บางคนลืมล็อกนะครับผม แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับวาล์ว plunger หลุดไปหลุดมานะครับ โอเค ล็อกแค่ให้ตึงมือ เสร็จแล้วใส่ฐานเท่านั้นเองครับ เอาน็อตมันออกมานะครับ ตัวนี้เป็นยางสำรองที่ให้มาอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เอาไขควงออกมาเลย ต้องใช้แน่นอน ตัวนี้เก็บไปได้เลยครับ ไม่ได้ใช้แล้ว อ่า เอาฐานออกมานะครับ ใส่อย่างนี้เลย พิลิพิไลอ่ะ หมุนด้วยนิ้วธรรมดาก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งขันสุดด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะฮะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเอียงนะครับ เราต้องมาปรับ สุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ดูดูเลขรหัสก่อน นี่ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะฮะ คนขายก็สามารถเลือกได้อย่างนี้แหละ <laughs> อ่า หมุนก่อนนะครับ พอตึงๆมือนะ พอตึงๆมือพอ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ก็มาดูว่าเบี้ยวหรือเปล่า แก้ว ไปดูตัวนี้ครับ ตรงหรือเปล่านะฮะ เนี่ย ถ้าสมมติมันไม่ตรงแล้วคุณไปล็อกมันเลย มันก็จะเบี้ยวนะ ทำให้มันตรงก่อน เรียบร้อย แล้วก็มาทำให้มันตรงครับ เอานิ้วล็อกตรงนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวมันเคลื่อน อืม เรียบร้อยแล้ว อึ๊บ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะสกัดได้แล้วนะฮะ ตัวนี้เราก็จะมีบาสเกตให้สองแบบ low flow กับ high flow นะครับ แอนแอนเสร็จแล้วครับ นี่แหละ Flair ห้าสิบแปด อ้าวอย่าลืมมีกระจกแถมให้ด้วย นี่เลย ปลาบเขาให้ นี่ เอาไว้ใช้ตอนไหนล่ะ ก็ระหว่างสกัดไงฮะ ดูตอนที่คุณแบบว่าหล่อหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาไว้ดูช็อต อืมเอาไว้สำหรับแก้ช็อตมาเรียนซะ อย่าลืมว่าซื้อที่ Oka Cafe เรามีแถมเรียนด้วย ตามโปรต่อเดือนนะ มาสอบถามได้ที่ Line at Oka Oka ครับผม และโปรดอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ และก็แดกแล้วแซ่